น้องนนนี่ใส่ผมสีแดง เหยียบมาขึ้นมาหน่อยลูก ยิ้มสวยๆ เออ
ถ้าฉันอยากลองดูฉันจะเข้าไปเองไม่ ไม่รอ อยากรู้ไหมถ้าเธอมั่นใจพอว่าอยากจะบอกให้ฉัน อยากรู้ใจจังเออว่าเธอคิดยังไง หากเรา ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำให้ฉันเขินแบบนี้ ชอบจริงๆไม่ชอบจริงๆไม่แซ่ชัวชัวยอมจริงๆไม่ยอมจริงๆไม่นะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยแซ่ชัวชัวฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้โปรดเธอทำก่อน อยากรู้ใจจังเลยว่าเธอคิดยังไง หากเรา แค่เธอก็ไม่ได้ ฉันเธอแบบนี้ ชอบมาจีบชอบมาจีบไม่ได้ชัวชัวยอมไม่จีบไม่ยอมไม่จีบไม่นะยอมยอมเข้ามาจีบไม่เข้ามาจีบไม่ได้ชัวชัวฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน ชอบมาจีบไม่ชอบมาจีบไม่ได้ชัวชัวยอมไม่จีบไม่ยอมไม่จีบไม่นะเข้ามาจีบไม่เข้ามาจีบไม่ได้ชัวชัวฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน และฉันไหนจะนะฉันไหนจะนะหัวใจเธอ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ โอ้โห มาวันนี้ยังหล่อเหมือนเดิมยังหล่อเหมือนเดิมอ่ะขยับมาด้านหน้านิดนึงลูกขยับมาด้านหน้านิดนึงอ่ะเดี๋ยวขอสัมภาษณ์ชื่อ ชื่อชื่อเล่นแล้วกันเนาะลูกเนาะอ่ะนะคะทีละคนชื่ออะไรลูก
นีน่าค่ะ นนนี่ค่ะ มาค่ะ ค่ะ วาวาค่ะ โมนาค่ะ
เออนะคะทีมนี้เขาบอกว่าคราวที่แล้วเนี่ยเคยมาประกวดด้วยใช่ไหมลูก อ่าเคยมาประกวดเมื่อคราวที่แล้วครั้งที่สองเนี่ยอันนี้ครั้งที่สามเขาก็มา เอ๊ะปีนี้น่าจะไม่พลาดรางวัลนะเออน่าจะไม่พลาดรางวัลแต่ว่าพี่ชายพูดไปก็เท่านั้นแหละตอนนี้เดี๋ยวเรามีท่านคณะกรรมการนะคะสองท่านด้วยกันที่จะมาคอมเมนต์ให้กับน้องๆนะคะ เริ่มจากคนแรกเลยในเรื่องของเสียงร้องครูเกตค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คนร้องกี่ขวบนะคะเนี่ย
แปดค่ะ
แปดขวบนะคะ เสียงน่ารักมากเลยร้องไม่เพี้ยนด้วยนะคะ อักขระก็ดี แต่ว่าเหมือนหนูกังวลอะไรอยู่หรือเปล่า มองไปทางนี้ตลอดเลยอ่ะคน